สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองเล็งทรายครับ จุดที่ผมยืนนี้คือเกาะกลาง เออไม่ใช่ครับ เป็นเกาะ เอ่อกองดินนะฮะ ที่เราทำสนามฟุตบอลอยู่นะฮะ ภารกิจวันนี้จริงๆแล้วผมกำลังจะมาปรับปรุงพื้นสนามนะฮะ แล้วก็ผมมองเห็นไกลๆว่ามันมีนกอินทรีนะฮะ ซึ่งตอนนี้มันบินขึ้นสูงมากครับ มัน มันอยู่สูงมาก โอ้ ผมแหงนมองไม่ถนัดครับ เพราะว่ามันสะท้อนแสง เมื่อสักครู่นี้คงจะได้เห็นนะว่ามันคือนกอินทรี ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอินทรีปีกลายครับ มันเริ่มอพยพเข้ามาแล้ว แล้วก็มันเป็นสัญญาณบ่งบ่งบอกให้เรารู้ว่าช่วงนี้นกอพยพ เอ่อที่กำลังอพยพมาทำรังวางไข่หรือพักในหนองเล็งทราย มันคงจะทยอยเข้ามาแล้วนะฮะ มันจึงทำให้นกอินทรีปีกลายติดตามมาด้วยครับ เพราะว่าอาหารของมันก็คือพวกนกตัวเล็กที่มา ทำรังวางไข่อยู่ที่หนองเล็งทรายนี่แหละฮะ มันเป็นห่วงโซ่อาหารครับ ซึ่งตอนนี้ โอ้มันบินอยู่สูงมากผม แหงนสู้แสงแดดไม่ไหวครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นนะฮะ ผมมองไกลๆแล้วตัวมันใหญ่มาก น่าจะเป็นอินทรีปีกลายนะฮะ จากการคำนวณแล้วก็คาดเดานะฮะ โอ้ ข้างบนมันมีสองตัว ผมมองด้วยตาเปล่าเห็นอยู่นะ แต่กล้องไม่สามารถแหงนขึ้นไปได้ มันซูมไม่เห็นครับ มันย้อนแสงอาทิตย์ อยู่ตั้งฉากเลยครับ อืม ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับ รู้สึกว่าเสียงนกหลายชนิด นกเอี้ยงอะไรก็ยังอยู่ ผมคิดว่าตอนนี้มันกำลังจะ มองหาเหยื่อ ตอนนี้ผมกำลังรอจังหวะที่จะดูนกสองตัวที่อยู่ข้างบน ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะ มันไกลมากครับ สายตาผมย้อนแสงด้วย จากในจอผมยังมองไม่เห็นตัวนกนะฮะ แต่มองด้วยตาเปล่าเห็นอยู่ นี่ฮะ โอเค ผมจับภาพได้ละ นี่คือตัวใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ แต่ตัวเล็กอีกตัวมันอยู่ใกล้ๆกัน นั่นนะครับ เห็นละ เห็นละ อ่า นี่ฮะ สองตัวครับ แต่ตัวเล็กผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น นกชนิดไหนนะฮะ ไม่น่าจะเป็นชนิดเดียวกัน เพราะว่าลักษณะมันต่างกันนะฮะ แต่มีสองตัวครับ กำลังบินร่อน กลางปีกร่อนคู่กันอยู่ โอเค วันนี้ถือว่ามันมาเปิดตัวให้เราเห็นละ อ่ะ มันเป็นสัญญาณ เตือนให้ผมต้องหาเวลา สำรวจนก แล้วละครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ส่งสัญญาณมาละว่านกอพยพเริ่มมาละ แล้วก็ ควรที่จะเริ่มเก็บข้อมูลนกได้แล้วนะฮะ ก็ถ้าอย่างไรก็เดี๋ยวอย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับว่าผมจะ ทำคลิปเกี่ยวกับ การ ดูนกในหนองเล็งทรายให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอย่างไรบ้างนะฮะ นี่ฮะ ถ้าเราเดินมาตรงนี้นี่นกให้ดูเยอะมากครับ โอ้หลายชนิดเลยครับตอนนี้ อ่ะไหนๆก็ลงมาตรงนี้แล้วเราลองสำรวจ ตรงนี้หน่อย ถือว่าเปิดตัวได้ดีมากครับสำหรับ นกอินทรีปีกลายนี่ โอ้เนี่ย แค่ในบริเวณตรงนี้ก็นี่ฮะเสียงนก โอ้เนี่ยโอ้มันหลบอยู่ตรงนี้เอง โอ้หลายตัวเลยครับ นกเขา นกเขานกเอี้ยงนกยางกรอกที่ผมเห็นบินขึ้นมาจากตรงนี้ นี่ฮะเยอะมาก โอเค อืม โอเคครับ เดี๋ยวถ้ายังไงในเรื่องของการสำรวจนกก็เดี๋ยวอย่าลืมคอยติดตามกันด้วยนะฮะวันนี้ผมขอทำภารกิจในเรื่องของการปรับ พื้นสนามวูดบอลก่อนนะฮะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ